คุณผู้ชมคะหลุดแล้วค่ะภาพโปสเตอร์ล่าสุดค่ะภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์แห่งปีนะคะในปีหน้าค่ะภาพยนตร์แห่งวงการหมอลำภาพยนตร์เรื่องแรกค่ะของวงการหมอลำโดยหมอลำเป็นผู้สร้างพร้อมดูได้ทุกวงการรวมไปถึงคอหนัง ราวกับเรื่องราวของความเชื่อความศรัทธานับถือบ่เห็นบ่มีบ่เชื่อคายอ้อ ช็อกแบบหนึ่ง ช็อก นี่ค่ะ บ่เห็น บ่มี คายอ้อ โทษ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 ละเอียดมาก แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ ไล่ก่อนไล่โอ้ยแป๊บนึงนะไล่จากบนสุด เป็นผีค่ะ คือจริงๆไม่อยากใช้คำว่าผีละกันคือถ้าสมมติว่าพูดถึงคำว่าคายอ้อจริงๆคือครูของวงการหมอลำซึ่งดิฉันเคยมีคำหนึ่งที่ดิฉันเคยถามคนวงการ แบบอีสานหรือว่าคนที่ทำเกี่ยวกับแบบ เอ่อเรื่องเกี่ยวกับเรื่องผีอะไรเงี้ยเขาบอกว่าอย่างเช่นหมอผีอย่างเงี้ยทำไมชาวบ้านเขาถึงนับศรัทธาหรือว่านับถือเรื่องผีกันมากเหลือเกินคนอีสานอะไรเงี้ยเพราะเขาบอกว่าก็เธอลองดูดูดิหมอผีอ่ะบางทีอ่ะเขาสามารถทำให้ชาวบ้านอ่ะหายป่วยได้แต่ว่าแพทย์แผนปัจจุบันไม่สามารถทำได้เขาก็เชื่อแล้วก็ศรัทธาในเรื่องผีแต่ว่าถ้าจริงๆวงการหมอลำแล้วสำหรับเรา เราว่า น่าจะเป็นศาสตร์ขาวนะ ผีเนี่ยผีที่เห็นเนี่ยน่าจะเป็นศาสตร์ขาวไม่ใช่ศาสตร์ดำ บ่เห็นบ่มีอีบ่เห็นบ่แม่นบ่มีบ่เชื่อก็อย่าว่าข่วมอย่ากาย พี่ตุ้มตามยุทธนาค่ะ และอีกหลายหลายคนดาราศิลปินทั้งแกรมมี่โกลด์เองแล้วก็พระเอกที่เป็นพระเอกหกร้อยล้าน ออมแอมเพชรบ้านแพงค่ะการทัศนะค่ะ และตรงกลางนี้คือผู้อำนวยการสร้างค่ะหนุ่มโจโยมนินนามวงศาและดาวธิดาค้างฟ้าแห่งวงการหมอลำอยู่ข้างพระโจเลยอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง ในชุดสีนี้ด้วยอ่ะ นี่คือชุดที่ใช้ถ่าย เอ็ม วี ด้วยใช่ไหม สาวสำน้อยคอยฮักล่าสุดก็ชุดนี้ นี่คือชุดตัวเก่งตัวเด่นตัวดัง ของอุ๋งอิงรัตนาพรเพชรบ้านแพงและตรงกลางเป็นตูมตามยุทธนาดิฉันไม่แน่ใจว่าแม่คนนี้ชื่ออะไรนะคะแต่ว่าเชื่อว่าน่าจะเป็นคนดังเลยจริงๆนะคะและด้านล่างค่ะเป็นเครื่องบูชาค่ะมีบายศรีมีดอกบัวแล้วก็มีดอกไม้รวมไปถึงธูปเทียนบูชาและตัวอักษรคำว่าคายอ้อเป็นลักษณะของ เหมือนกับ กำแพง แตกริ้วและเปื้อนเลือด โดยฟอนต์เขียนว่าคายอ้อเป็นฟอนต์ไทยที่ไม่เคยเห็นที่ไหน ดิฉันบอกเลยว่าดิฉันเป็นคนทำงานกราฟิก ดิฉันไม่เคยเห็นคำว่าไม่เคยเห็นฟอนต์นี้ที่มีไม้โทแบบนี้ออ่างแบบนี้ นี่น่าจะเป็นฟอนต์ปั้นใหม่ ทรี ดี Mock Up ขึ้นมาใหม่เองทั้งหมด อำนวยการสร้างค่ะโจโยมนินนามวงศาสาวน้อยเพชรบ้านแพงโนมนินนามวงศารัตนพรอุทุมค่ะ แม่ แม่กุดอะไร แม่กุดบุญช่วงค่ะ แล้วก็ธิดาภาค่ะนพดลค่ะ กิติศักดิ์ค่ะละไมแสงทองค่ะ ยุทธนาลพันธ์ ยุทธนาค่ะ ก็คือพี่ตุ้มตาม สุรพลทองด้วง พี่ออฟสุรพลนะคะ และทิพวรรณอิ่มสาร ทั้งหมดนี้ค่ะ คือสิ่งที่กำลังจะเกิดขึ้นที่กำลังจะมาพลิกหน้าของวงการหมอลำและเวทีนี้ ไม่ใช่เวทีสาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ แต่เป็นเวทีสมมุติที่เป็น ทรี ดี อยู่ด้านหลังแบบนี้ไม่เหมือนกับเวทีที่ไหนน่าจะต้องปั้นกราฟิกขึ้นมาเอง แต่ว่าเวลาขึ้นเวทีเพื่อที่จะถ่ายทำดิฉันไม่แน่ใจว่าจะถ่ายยังไงให้มันเป็น ตัว teaser ออกมานะคะ ซึ่งได้ยินว่าวันที่วันที่วันที่เร็วๆนี้แหละ บวงสรวงเปิดกล้องถ่ายวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้นะคะ แล้วก็พร้อมลงจอก็คือ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้ พร้อมลงจอสู่หน้าจอทีวีทั่วประเทศ พรุ่งนี้ใครไปแวะผ่านมาแถวนี้ ฝากมารับดิฉันหน่อยดิฉันอยากดูมาก โอ้โห ยิ่งใหญ่ทุกคนบอกเลยว่า โอ้โห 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 สุดยอดรอแล้วค่ะ ตื่นเต้นสุดๆครับ กับภาพยนตร์วาระใหญ่แห่งปีของคนอีสานที่ท่านไม่ควรพลาดชม ห้ามพลาดด้วยประการทั้งปวงค่ะ เพราะสิ่งนี้คือความเป็นรากเหง้าของความเป็น ความร่ำรวยของศิลปวัฒนธรรมที่ชื่อว่าหมอลำที่วันนี้มาแรงที่สุด นี่คืออีสานไทย pop culture ปีทีนี้เป็นปีดาวรุ่งของหมอลำ แต่ปีหน้าเป็นปีทองที่จะยิ่งกว่าปีนี้ขึ้นไปอีก จากวิกฤตโควิดค่ะ หมอลำไม่มีงานเลย ปรับตัวกันสุดฤทธิ์สุดเดชนะ วันนี้เขาดิ้นกันจนมีหนังภาพยนตร์เรื่องแรก อยากให้คนไทยทุกคนได้ไปดูค่ะ เพราะว่าเราเป็นคนหนึ่งแล้วกันที่พูดตรงๆว่าดิฉันรักองค์อิง เป็นทุนเดิม และต่อมาดิฉันรักหนุ่มโจโยมนินและฉันรักสาวน้อยเพชรบ้านแพงและทุกวันนี้ดิฉันกลายเป็นว่าดิฉันรักวงการหมอลำไปแล้ว และดิฉันเชื่อว่าคนไทยทุกคนที่เป็นคนไทย จะต้องดูเรื่องนี้ค่ะ เป็นอีกหนึ่งเรื่องที่น่าสนใจ คุณจะได้เข้าใจคำว่าคายอ้อมากยิ่งขึ้น จริงๆแล้วคายอ้อคือครูแห่งความเป็นหมอลำที่หลังเวทีเขาจะไหว้กันก่อนขึ้นขึ้นบวงสรวง แต่ถ้าณวันนี้คุณยังไม่เข้าใจสิ่งนี้ และอยากรู้ศิลปวัฒนธรรมอันเป็นรากเหง้าทำไมเขาถึงอยู่รอดมาจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วอะไรที่ทำให้ศิลปะอื่นๆหล่นหายไปและศิลปะนี้รุ่งเรืองงอกงาม คุณจะต้องดูหนังเรื่องนี้ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เจอเจอกันพร้อมลงจอทั่วประเทศ อย่างไรก็ตามล่ะค่ะดิฉันเชื่อว่า สิ่งนี้เป็นสิ่งที่คนไทยทุกคนอยากจะให้ทุกคนดูนะ เพราะว่าหนึ่งเลยคือเราเองก็รักในความเป็นหมอลำ อย่างที่สองคือเราเห็นอะไรแบบนี้แล้วเรารู้สึกดีใจ ค่ะที่ที่มันมีวัฒนธรรมแบบนี้เป็นวัฒนธรรมอีสานไทย pop culture เราอินกับคำว่า pop culture มากนะ และและความเป็นรากเหง้าที่เป็น pop culture แบบที่เป็นหมอลำอ่ะ มันมันมันสะใจและมันเข้าถึงคนไทยได้ดีที่สุดนะวันนี้ แล้ววันนี้ค่ะหนุ่มโจโยวนินควักเงินเพื่อที่จะสร้างหนังทั้งทีอยากให้คนไทยทุกคน ถ้าวันนี้คุณไม่ใช่แฟนคลับสาวน้อย แต่ว่าคุณชอบเป็นคนดูหนังอยู่แล้ว ลองเปิดใจค่ะ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้มาอย่างแน่นอนแล้วก็จะมาอย่างยิ่งใหญ่ดิฉันเชื่อว่ามีการขนทัพนักแสดงหมอลำทั่วฟ้าเมืองไทยเปิดตัวทุกวันเลยค่ะวันนี้ ทำให้เราได้เห็นเลยค่ะบิวจิตรชยามาแน่นอนบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์มาแน่นอนและอีกหลายๆคนในวงการหมอลำที่ตอนนี้รอติดต่ออีกเยอะแยะมากมายที่จะมาเป็นนักแสดงสมทบรวมไปถึงเป็นนักแสดงหลักอื่นๆที่จะร่วมแสดงในเรื่องนี้อย่างไรก็ตามค่ะแฟนคลับอุ๋งอิ๋งรัตนพรเพชรบ้านแพงดิฉันเชื่อว่าตอนนี้เขาเหมาโรงกันไปแล้วหลายรอบเลยทีเดียวนะคะสามสิบ สี่สิบ ห้าสิบรอบกันไปแล้วที่เป็นการเหมาโรงเพื่อที่จะให้คนดูไปแฟนคลับไปร่วมดูกัน แต่อย่างไรก็ตามค่ะถ้าณวันนี้คุณเป็นคนไทยดิฉันอยากจะเชิญชวนถ้าชอบดูหนังที่เป็นเป็นความเป็นรากเหง้าหรือถ้าชอบดูหนังผีหรือถ้าชอบดูหนัง horror ชอบดูหนังไทยอยู่แล้วแล้วก็ไปซึมซับความเป็นวัฒนธรรมค่ะดิฉันเชื่อมั่นค่ะดิฉันดูสาวน้อยเพชรบ้านแพงมาสามร้อยหกสิบห้าวันดิฉันดูมาแล้วครบหนึ่งปีเขาไม่เคยทำให้ดิฉันผิดหวังและคุณก็จะไม่ผิดหวังอย่างแน่นอนนี่คือคายอ้อค่ะภาพยนตร์ไทยแห่งปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่กำลังจะมาถึงฝากทุกคนด้วยนะคะ See you.